เป็นเขาเรียกเป็นสีแดงแบบรถแรลลี่เลยไหม
เป็นสีแดงพิเศษของตัว MR นะครับ มีเฉพาะใน
อืม
MR อย่างเดียว
อ่า
ครับ กันชนหน้า WRC นะครับ
อ๋ออันนี้คือไม่ใช่กันชนเดิมถูกไหม
ไม่ใช่กันชนเดิมครับ จะสังเกตได้ว่าตัวลมรับอากาศมันจะยาวมากใหญ่มากครับ
อ๋อ อ่า
อ๋อโอเค
โชว์หมดด้านหน้า
แล้วก็ ลิ้นหน้า
ลิ้นหน้ากับกันชนเนี่ย built-in เป็นชิ้นเดียวกันเลยครับ
อ๋อ
ด้านล่างครึ่งล่างเนี่ยจะเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ส่วนข้างบนจะเป็นไฟเบอร์กลาส
ก็คือมาจากโรงงานที่เขาแต่งอย่าง
ท่านี้เลย
ใช่ครับมาอย่างนี้เลยครับ
นี้เลย อ๋อ
ส่วนล้อแม็กเนี่ยผมก็ใช้เป็นตัวRalliart RA 04ครับทำโดย N ไกครับบริษัท N ไก
ไกล
อ๋อไกลผลิต
อืม
ครับขอบ 18 แล้วก็ยางเป็น
ให้
Bridgestone
Bridgestone Potenza นะครับ
Bridgestone Potenza
RE 71
ทำสวยนะ
ตัวนี้ของดีจริง
มันลงตัวทุกอย่างมันลงตัวมากเลยตอนนี้คันนี้
จริง
Dirty, dirty. No, I'm clean, how I'm coming, I can't show no mercy. Know what I mean, know what I need, know I got this for certain. Might do tents and curtains, all my wins deserve it. Might do you dirty, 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 dirty. No, I'm clean, how I'm coming, I can't show no mercy. Know what I
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกันอีกครั้งกับพวกเรา BoxZa Racing ครับผม
ครับผมวันนี้แหมพามาดูรถที่เรียกว่าไม่ค่อยได้เห็น
อืม
ในเมืองไทยเท่าไหร่ถึงแม้ว่ารุ่นนี้มันจะมีเยอะในไทยนะแต่ว่าเขาเรียกว่ารูปแบบการแต่ง
ครับ อืม อ่า
ทรงเนี้ย แทบจะหายากมาก
อืม ตอนนี้ต้องบอกว่ารถที่พี่มี่พาผมมาดูในวันนี้นี่เป็นรถแนวไหนฮะ
เป็นแนว Rally
Rally
Rally Art
และอ๋อโอเค Ralliart โอเคครับผม
Rally Art
และถ้าพูดถึง Ralliart จะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจาก Toyota Corolla Altis
ครับ
ครับ
<laughs> ไม่เคยนัดแนะอะไรกันเลยไม่เล่นมุกแต่ละอย่างวันนี้เรามาดู
ไป
Evo
โอเคครับ
Mitsubishi Evolution
อือหือสำเนียงมาเต็ม
8 เป็นไง
ไปเดี๋ยวเราไปดู <laughs> ไม่ได้ไปดูไปเจอเจ้าของรถดีกว่าไปดูกันครับ
ไปดูกันครับ
โอเคแล้ววันนี้เรามาอยู่กับ เจ้าของรถคันนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วสวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมเอิญนะครับเจ้าของร้าน ST Auto นะครับ
โอเคครับ
เป็นเจ้าของรถคันนี้ครับ Evo 8 MR WRC นะครับ
อืม อืมชื่อเต็ม
เขาเรียกว่า หนึ่งในรถหลายๆคันที่คุณเอิญมีครอบครอง
อืม ในคอลเลกชัน
ในคอลเลกชัน
หนึ่งในคันโปรดดีกว่าครับ
โอเค
คันโปรดโอเค
ครับ
หลายๆคนที่ติดตาม
ครับ
BoxZa Racing อยู่เนี่ยน่าจะเคยเห็นรถคันนี้เราเคยมาถ่ายเป็นเขาเรียกว่าเป็นภาพนิ่ง
ครับ
กันไปเรียบร้อยวันนี้ก็เขาเรียกว่าเป็น เลิกงามยามดีไปได้แล้ว วันนี้เป็นเรื่องงามยามดีนะที่เราจะมา พูดคุยกับเจ้าของรถกันแล้วกัน
ครับผมครับผม
ได้ข่าวว่ารถคันนี้มีอัปเดตเพิ่มขึ้นมาอีกจากหลายๆคนที่เคยเห็นเป็นคอลเลกชันภาพนิ่งแล้วเนี่ย
อ่า
รอบนี้มันไม่เหมือนเดิมนะมีอัปเดตเพิ่มเติมอีก ก็มาดูกันก่อนพี่เอิญรถคันนี้เป็น Evo อะไรพี่
Evo 8 ครับ
Evo 8
8 MR ครับ เป็นรุ่นแรกที่ Mitsubishi ใช้คำว่า MR ที่แปลว่า Mitsubishi Racing นะครับ
อ
เป็นโมเดลแรกื
อ๋อ
ม
ที่เป็นแบบนี้ครับ เพราะก่อนหน้านี้ก็จะเป็นรุ่นพิเศษคือ 6.5 นะครับ TME Tommi Mäkinen นะครับ
อ่า อ๋อ
ครับ
ก็คือคันนี้เป็น Evo 8 MR
ครับ
MR
ที่มาอย่างนี้เลย หมายถึงว่ามาเป็น 8 MR
8 MR มันจะมีเอกลักษณ์ครับ
อ่า
คือ
อ่า
เบส
หลังคาเนี่ยจะเป็นอลูมิเนียม จะมีสัน
อ๋อ
อ๋อโอเค
ครับ แล้วก็พวกไฟหน้าไฟท้ายจะเป็นสีดำอะครับ
ครับ
อ๋อ
อืมซิ่ง
แต่คันนี้เราตกแต่งเพิ่ม
อืม
ให้เป็นสไตล์ WRC ครับ
อ่าโอเคโ
ครับ
คอนเซปต์ของรถคันนี้คือ
อเค
WRC
ครับ
พี่จิมมี่ไอรายการ WRC มันคือรายการอะไรครับ
รายการWorld
ครับ
<laughs> โยนมาไม่ได้นึกไม่ได้นึกไม่ต้องคัดเอาเลย
World อ่ะ
WRC คือ World
แรลลี่
Rally Champion
โอเค
อ่า
สุดยอดจริงๆ
เออ
<laughs> เหนื่อย
ว่าต้องมานั่งนึกเอ๊ะ W อะไร R อะไร C อะไร
มันแข่งอะไรพี่ WRC
ก็ Rally
Rally นะครับผม
แต่ส่วนใหญ่จะอยู่ในทางยุโรป
อื
ใช่ไหม
ม
เออ
ก็คือรถคันนี้ ต้องถามก่อน ไอ้รถแข่ง Rally เนี่ยมันมี Evo 8 ไปทำจริงๆไหมพี่
จริงๆไม่มีนะ น่าจะ เอ้ย มันมีครับ แต่อยู่ในโซนยุโรปมากกว่าไม่ได้ดังมาก
อืม อ่า
จริงๆมันแรลลี่ของ Mitsubishi เนี่ยดังใน
อ่า
generation 4 5 6 นะครับตัวที่ทำแชมป์ให้เขา
อ่า ครับผม
ครับ
ที่สามารถชนะซูบารุหรืออะไรอย่างเงี้ยพอเป็น
ครับ
ครับผม
789 ปุ๊บ มันแทบจะเป็น road car หมดแล้วครับ จะมีในยุโรปบางประเทศที่เขาใช้เป็นแข่งรถแรลลี่
อืม ครับ
อ๋อ
เท่านั้นครับ
อ่า
อ่าฮะ
โอเคก็อย่างดูภายนอกรถกันเป็นเขาเรียกเป็นสีแดงแบบรถแรลลี่เลยไหม
เป็นสีแดงพิเศษของตัว MR นะครับ มีเฉพาะใน
อืม
MR อย่างเดียว
อ่า
ครับ ส่วนรายการตกแต่งเพิ่มเติมจากของเดิมก็คือจะมีกันชนหน้า WRC นะครับ
อ๋ออันนี้คือไม่ใช่กันชนเดิมถูกไหม
ไม่ใช่กันชนเดิมครับจะสังเกตได้ว่าตัวลมรับอากาศมันจะยาวมากใหญ่มากครับ
อ๋อ อ่า
อ๋อโอเค
โชว์หมดด้านหน้า
แล้วก็ ลิ้นหน้า
ลิ้นหน้ากับกันชนเนี่ย built-in เป็นชิ้นเดียวกันเลยครับ
อ๋อ
ด้านล่างครึ่งล่างเนี่ยจะเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ส่วนข้างบนจะเป็นไฟเบอร์กลาส
ก็คือมาจากโรงงานที่เขาแต่งอย่าง
ท่านี้เลย
ใช่ครับมาอย่างนี้เลยครับ
นี้เลย อ๋อ
ส่วนล้อแม็กเนี่ยผมก็ใช้เป็นตัว Ralliart RA 04 ครับทำโดย N ไกครับบริษัท N ไก
ไกล
อ๋อไกลผลิต
อืม
ครับขอบ 18 แล้วก็ยางเป็น
ให้
Bridgestone
Bridgestone Potenza นะครับ
Bridgestone Potenza
RE 71ครับ
อืมสวยนะ
ตัวนี้ของดีจริง
มันลงตัวทุกอย่างมันลงตัวมากเลยตอนนี้คันนี้
จริงๆต้องถามว่าถ้าเป็นล้อ MR เดิมถ้าคุณตามเดิมล้อ BBS ใช่ไหมผมจำไม่ผิด
มันจะเป็นล้อ BBS แต่ไม่ใช่ทุกคันที่เป็น
อืม
MR จะเป็นล้อ BBS นะ เพราะว่าต้องซื้อเพิ่ม
อ๋
จาก
อ๋อก็คือ
ศูนย์
อ
option
ต้องจิ้มเพิ่ม
option เพิ่มใช่ครับ
สุดยอดสุดยอด
ของเดิมจะเป็น 17 แต่อันนี้ผมอัปเกรดเป็น 18 ใช่ให้มันดูเต็มขึ้นหน่อย
อ๋อเป็น 18เป็นล้อของ Ralliart
ฝากระโปรง
แน่น
ฝากระโปรงยังเดิมครับเป็นอลูมิเนียม
ก็เป็นของมันเลย
ใช่
ๆครับผม
มานะ
ครับแล้วก็มีตัว รองน้ำเป็นรางน้ำ
ครับ
Ralliart
อ่
อ๋
ครับผม
า
อันนี้ใส่เพิ่มขึ้นมา
อ อัปเดตนี่
ครับ แล้วก็กระจกข้างแรลลี่ครับ
กระจกผมชอบมากเลยอ่ะ
ครับ
มันมองเห็นจริงป่ะพี่
ก็
ใช้ได้
ใช้ได้นะ มองแป๊บนึงก็ชิน แต่ถามว่ากับของเดิมมันมองดีกว่าอยู่แล้วแหละ แต่อันนี้เรื่อง aerodynamic อะไรเงี้ย
แต่นี้เปรียว เรื่องมุดอะไรเนี่ย พลิ้วๆครับผม
แอโร่ไม่เท่าไหร่เท่าไหร่ดีกว่า
เออเท่าไหร่อยากรู้
อ๋อ เท่าไหร่เหรอครับ
เอ
ไม่ทราบเหมือนกันตอนนี้
างี้เอาเป็น ราคาบอกเพื่อนราคาบอกเพื่อน มันราคาบอก
2,000 พอครับ 2,000 พอ
สองโอ้โห
2,000
2,000เดี๋ยวโอนเลยนะ
โอนเลยเอาแบบนี้มา10ตัว
เออ
โอ้โหมันสวยมันคาร์บอนไฟเบอร์ทั้งอันเลยนะ
อ่าแล้ว
ครับ
สวยสวยสวย
แล้วก็มีการตกแต่งคาดลายที่มาเป็นของ
decal
ทอมมี่มิคแนนนะครับ
อ๋อนี่เป็นลายเขาเลย
คือไอ้ลายเนี้ยปกติมันอยู่ใน
ลาย
Evo 6.5 ใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิด
Evo 6 ครับ 6.5 ใช่ครับ
แต่ว่าโอเคลงตัวคือถ้ามองจากด้านข้างนะผมว่าสวยเลย
อ๋อ
แต่ตัว Evo 7 ที่เขาใช้วิ่งแรลลี่ก็ยังเป็นลายนี้อยู่นะครับ
ก็เป็นลายนี้
อืม
คนอาจจะไม่รู้
อ่
อ๋อ
คนอาจจะนึกว่า
า
เอ้ยทำไมเอาลายของ Evo 6.5 มาใส่ล่ะ
อ่า แต่จริงๆก็คือเอาง่ายว่ามันใช้ลายนี้ไปจนถึง Evo 7
อ่า
ใช่ครับ
แต่พอ Evo 8 ก็พูดง่ายว่าช่วงนั้น Evo ซบเซาเขาใช้ลายอื่นถูกไหม
ครับ
Evo 8 ก็ไม่แทบไม่เหลือแรลลี่แล้ว
ต้องบอกงี้ไหมมันเป็นลายที่พอทอมมี่เลิกแข่งอ่ะ ลายนี้มันก็เลิกใช้ไป
ใช่ใช่
ผมเข้าใจน่าจะเป็นอย่างนั้นไหม
อ่า
ถ้าใครรู้ก็บอกนะถ้าไม่รู้ก็ ด่าพี่จิมมี่นะครับอย่าด่าผม
<laughs> แล้วก็มีสกู๊ปหลังคา
ครับ
สกู๊ปหลังคา
อ่า
ที่แรลลี่ต้องมี
ครับ ใช่ครับ เป็น
อืม
นะฮะ
เอกลักษณ์ของรถ WRC จะมี
ใช่ใช่
สกู๊ปหลังคาครับ
มันมีไว้ทำอะไรอ่ะพี่
ก็มีจริงๆมีไว้ดักอากาศเข้าห้องโดยสารืให้คนขับ
อ ม
เพราะว่าคนแข่งขับอยู่200กว่าแล้วเปิดแอร์ไม่ได้
ได้ระบายอากาศ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
ต้องรับลมภายนอก
แล้วผมเปิดกระจกลงได้ไหม
เปิดได้แต่ว่าก็มันก็จะรบกวนเสียงเสริงหินกระเด็นเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ดี อ๋อโอเค ครับผม
ใช่ไหม
มันผมไม่นึกถึงตอนที่เราไปถ่ายรถของพี่เอกที่เป็นซูบารุ
อ่า
อันนั้นเขาเรียกว่าฝาอะไรนะกระป๋องนม
กระป๋องนม
มันมี
สเปคซี
มีชื่อเรียกมีชื่อเรียกอ่า
มีแค่นิดเดียว อันนี้น่าจะเป็น โอ้โหนี่เป็นขวดลิตรแล้วล่ะไม่กระป๋องนมอะ
<laughs>
เป็นแกลลอนอันนี้
จริงๆถ้าเป็นรถ
เออ
ไซส์ใหญ่
แข่งเนี่ยข้างบนเขาจะติดลายมาบูโร่ไว้อีกทีนึงนะ
อ๋
อ๋อโอเค
บุหรี่มาบู
อ
โอเค
โร่ครับ
ครับผม
แล้วโป่งอันนี้เป็นโป่งของแต่งไหมหรือว่าไง
อันนี้เป็นของแต่งครับ อันนี้เป็นแก้มของ
อ่า
Fire Sport ครับสำนักแต่ง
Fire Sport
Fire Sport
Fire Sport ใช่ครับ
ก็คือมีระบาย
ระบาย 2
ลมออกไป
อ่า
รูของด้านหลังครับ
อ่า
แล้วก็แก้มจะออกมากว่าเดิมอีกประมาณ 20 มิล
อ๋อโอเค
ครับ
สเกิร์ตข้าง
สเกิร์ตก้างของเดิมครับแล้วก็มี
ของเดิม
บังโคลน Ralliart ครับ
อืม
เฮ้ย
สี่ล้อ
แล้วก็มี
ของเดิมมาเป็นคาร์บอนอย่างนี้ไหมพี่
ตัวคาร์บอนอะไรนั่น
อ๋อนี่แปะเอา
อ๋อแปะเอาของแต่งของ
เอออันนี้
ของแต่ง
แต่ง
คิดเองอ๋อหมายถึงของแต่ง
ใช่ครับ
เออ
แต่สเกิร์ตข้างทั้งชิ้นเนี่ยคือของเดิมครับ
มันดูมีอะไรดีมันดูมีอะไรดี
มาดูที่โอ้โหข้างหลัง
ด้านหลังมันดู
จะเริ่มจากตรงไหนก่อนดี
เยอะแยะไปหมดนะ
เอาเริ่มจากข้างบนแล้วกัน
คอนโดมิเนียม
เอาบนสุดบน
<laughs> เอาบนสุด
โอเคเอาบนสุดอ๋อมี
สุดก่อน
หลังคา
มีครีบหลังคาอัน
บนสุดข้ามไปก่อน
ที่หลังคา
นี้เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ Evo 8 MR นะครับ
อ่า
ครับ
เป็นเรียงไว้เรียงอากาศ
เรียงอากาศลำเลียงอากาศ
อื ม
รองลงมาก็คือเป็นหาง WRC ครับ เป็น 2 ชั้น
ครับ
อืม
แล้วปกติ Evo ที่เราเห็นเนี่ย หางจะยึดอยู่ข้างหลัง
ใช่ไหมปกติต้องไม่ใช่แค่อีโว เขาเรียกว่า 90% ของรถที่ติดสปอยเลอร์
จะต้องไว้ด้านหลัง
อยู่ท้ายหมดใช่ชิดขอบบางคันโอ้เป็น swan neck ออกมาข้างหลังเลย
อ่า
แล้วทำไมนี่โอ้โหนี่ขึ้นหลังคาได้ขึ้นไปแล้ว
คือจริงๆอ่ะถ้าสมัยก่อนที่เขาวิจัยเวลาจะแข่งแรลลี่เนี่ย
<laughs>
อ่า
เขาจะไปติดบนหลังคาด้วยซ้ำแต่มันไม่ผ่านกฎ
อืม
อืม
ไงครับ
ความสูง
อ๋อ
ความสูงอะไรมันไม่ได้เขา
ใช่ไหม
อ่า
ก็เลยต้องติดให้ระยะใกล้เคียง ขยับใกล้เคียงมาให้ใกล้ล้อหลังมากที่สุด
ครับ
เพื่อ downforce ในการกดท้ายในความเร็วที่ต่ำลงครับ
อ่า
อ๋อโอเค
เพราะรถแรลลี่ไม่ใช่รถที่ใช้ความเร็วสูงมากใช้ความเร็วต่ำจนถึงกลาง
อืม
เพราะว่าถ้าไม่มีแรงกดแรลลี่คือมันพื้นดินพื้นกรวดพื้นทรายมันฟรีทิ้งอย่างเดียว
อืม
ครับ
ท็อปบิน
เพราะฉะนั้นต้องการแรงกดเพื่อให้ได้
ใช่
อืม
แค่เรียกว่าได้อยากขอ traction อีกสักหน่อยหนึ่งเพื่อให้รถมันทะยาน
ใช่ครับแล้วก็มี 2ชั้นด้วยกดเพิ่มเลย 2ชั้นเลย
อ่า
ครับ
ก็เรียกเพื่อให้รถมันทะยานไปโดยที่ไม่ได้แบบกดเต็มที่อะไรขนาดนั้น
ครับ
คือผมเห็นหางสองชั้นเนี่ยผมนึกถึง
ส่วน
อิมเพรซ่าอิมแมวไหมตัวนั้นที่เป็นแฮชแบ็ก
ใช่ใช่
มันจะเป็นหาง
เหมือน2ชั้นเหมือนกัน
อย่างเงี้ยแล้วหางอย่างที่พี่นันบอกคือมันต้องใกล้หลังคามากที่สุดพอรถแฮชแบ็กมันง่ายไงมันแปะที่หลังคาแล้ว
อืม
อ่าใช่ใช่ใช่
ทำหางมาได้เลย
ใช่
ใช่ครับ
นะ
คล้ายๆกัน
ส่วน aero ไม่หมดแค่นั้นนะครับมี
อืม
diffuser ด้านหลังนะครับไว้รีด
อ่า
อื
อากาศด้านใต้
ม
โหนี่ของ Ralliart
Ralliart อีกแล้วดูครับ
สวยนะ
จริงๆตัวนี้มันเป็นของ HKS Kansai ครับ
โอ้
ครับ
อืม
โหนี่ของแต่ง
เป็นของแต่งครับ
หลายสำนักเหมือนกันนะคันนี้
ใช่ครับ
เพียบเลยคันกันชนมันเป็นของ MR หรือว่า
กันชนเดิมครับเดิมกับ MR
กันชนเดิม
อ๋อ
เนี่ยกันชนเดียวกันเลยครับ
อ๋อแล้ว
แล้วก็
อืม
ไอ้พวก
มีใส่ด้านข้างเพิ่ม
อ่า
เออตรงนี้
เป็นลิ้น
อ่านะ
ตรงนี้ตรงนี้
เพิ่มต่อเพิ่มครับ
ครับ
ฮะ
diffuser
ถอนถ้อยเสียก็เป็น YR Advanced Titanium ทั้งเส้นครับ
อือหือ
3นิ้ว
เสียงเพราะมาก
อ่านะเสียง
นะฮะ
เสียงเพราะมากเสียงเพราะมาก
ดีนะ
มีไอ้ไฟท้าย
ไฟท้ายดำสีดำด้าน
อันนี้คือของ
ถ้าเป็นรุ่น GSR เนี่ยจะเป็นสีโครม
อ่า
อืม
ถ้าเวลาดู MR กับไม่ MR ให้ดูไฟท้ายครับ
อ๋อ
ไฟหน้ากับไฟท้ายครับ
อ๋อดูตรงนี้
ดูอ่ะดูดูอ่ะ
มันจะเป็นดำ
ดูดู
ด้าน
ก็คือเอางี้วิธีแยกรถธรรมดากับ
ครับ
MR ดูไฟหน้าไฟท้าย
ครับ
จะต้องเป็นโคมดำ
อืม
ครับ
แล้วก็หลังคาถูกไหม
แล้วก็หลังคาจะมีครีบ
ต้องมีครีบปลาไหล
ใช่ครับ
อืม
โอ้โหเรียกแล้วเสียเลย
<laughs> เออ
โอ้โหภายนอกแบบเอาเป็นว่าเป็นแรลลี่แบบ ใช้คำว่า complete ได้ยังวะพี่จิมมี่
ก็ได้นะเพราะว่าเมื่อเอา
มันเหลืออะไรมันใช่ไหม
เพราะเมื่อกี้ขับตามมาแล้วขับคือขับตามมาแล้วเราเห็นน่ะว่าวิ่งอยู่มันหล่อมากอ่ะ
อ่า ใช่ไหม
เออ
พร้อมครับพร้อมครับ
แล้วก็ คือมองจากภายนอกเนี่ยคือทรงเนี้ย เอาไปลงแข่งได้เลยเอาว่าตรงๆ
<laughs>
ใช่ไหม
เออแต่อย่าเลยเก็บไว้ดีกว่า
แต่ไม่เคยลงดินนะไม่เคยลงดิ
เก็บไว้ดีกว่า โอเค
<laughs>
นนะ
ยาวเลย
เก็บจอดสวยๆดีกว่าตอนนี้ราคาแพงหมด
แต่ถ้าอยาก ลงดินบอกเดี๋ยวเรามี location ให้
<laughs>
โอ้โหหล่อมากๆหล่อมาก
ในเรื่องของช่วงล่างคันนี้เป็นไงครับ
ช่วงล่างเป็น Tein Monoflex ครับ
อ่า
ครับ
เป็นรถ street ครับเลยใช้แบบง่ายๆ
อ๋อโอเคไม่ต้องไปอะไร
ใช่ครับไม่ต้อง
monoflex
ขนาดนั้น
อะไรมากใช่ครับ
ไม่ได้ไปจ้ำสะพานแถวไหน
อ่า
ก็พอได้อยู่นะ
แต่ได้
อ่า
<laughs> มีลองมาแล้วมีลองมาแล้ว
ลองมาแล้วลองเรียบร้อยแล้ว
นะ
มาดูภายในบ้างดีกว่าพี่ภายนอกสุดขนาดนี้ภายในจะเป็นไงบ้างมาดูกัน
นะดูภายในกันครับ ไปครับ แล้วเรามาดูภายในกันนะครับภายใน
อืม ขออนุญาตนะครับ
ผมเนี่ยเป็นคนที่ ไม่ได้รู้เรื่องมิตซูบิชิเลย เพราะฉะนั้นต้องให้พี่เอิญแนะนำมาแล้วว่าภายในคันนี้มันอะไรที่มันมากับรถและอะไรที่พี่เอิญตกแต่งเพิ่มเติมบ้าง
โอเคครับก็ก่อนอื่นเลย ถ้าเป็นส่วนใหญ่ของภายในเนี่ยผมจะ keep เป็นเดิมๆไปครับก็คือเป็น
ครับ
โอ้โห
road car ธรรมดาไม่มี roll bar ไม่มีอะไร
อ่า
เปลี่ยนพวงมาลัย
ยัง
OMP
ครับ
อืม
ครับ
ผมว่าสวยอ่ะ
เพื่อที่จะ grip
ครับ
ดีขึ้น
อืมเออผมสังเกต
อืม
วงเลี้ยวอะไรดีขึ้น
ว่า
อ่า
พวกแรลลี่เขาใช้ OMP กันเยอะนะ
ใช่ส่วนใหญ่เป็น OMP ฮะแล้วก็
อืม
ภายในตรง detail ตรงคอนโซลทั้งหมดเนี่ยเป็น
ครับ
ครับ
คาร์บอนของ Ralliart หมดเลยครับ
โอ้โห
อ๋อโอเค
นะกรอบวิทยุหรือว่าเป็นกรอบคอนโซลเกียร์หรือว่าเป็นแผงแอร์แผงชุด
ครับ
control แอร์อะไรเป็น คาร์บอนหมดเลยครับ
แล้วเบาะตัวนี้นะฮะ
เฮ้ยอันนี้
เบาะเป็นเบาะเดิมของ Mitsu MR ครับ
อ๋อมาเบาะนี้เลยโอ
ตัว 8 MR ใช่ครับ จะเป็น
้
Alcantara แล้วก็มีโลโก้ปากสีแดง Recaro เนี่ยครับ
อ่าโอเค
ครับ
ผมเห็นพี่เพิ่มตะกร้าหน้ารถไว้จ่ายตลาดด้วยอ๋อไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
เป็นที่ใส่ map ครับ ที่ใส่เอกสารของรถแรลลี่อะไรพวก
อ๋อ
อ๋อก็คือของเขาเรียกว่าอะไรนะ
นี้ครับ
เอ่อ
อะไรล่ะอะไรอย่างเงี้ยคือ
ไอคนข้างไอคนนั่งข้างอ่ะ
เออ navigator
เป็น navigator
เนี่ย
โอเค
สำหรับ navigator ครับ
ไม่แก เออ
คือแรลลี่เขาไม่ได้ไปคนเดียว
ใช่
เออ
เหมือนที่เวลาพี่จิมมี่เวลาไปก็ไม่ไปคนเดียวถูกไหม
ครับแต่เอกสารไม่ได้เอาอะไรมาเก็บไว้ที่
ไม่มี
ให้ที่เคาน์เตอร์เขาเก็บไว้
ไม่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 ข้ามไปเลยไม่ถามว่าไปกับใคร
ข้ามไปเลยเคาน์เตอร์เก็บไว้ไม่เอาเอกสาร
ก็พวกหัวเกียร์ด้ามเบรกมือทุกอย่างก็
เออ
อืม
เป็นของ Ralliart หมดครับ
อืม
อืม
เบาะหน้าเบาะหลังก็เน้นเดิม
เป็น MR
เดิมของ 8MR ครับ
ตัวเกจวัดอันนี้เป็น Defi Ralliart ถูกไหมพี่
เป็น Defi ของ Ralliart ใช่ครับ
โอ้
ดินเกตใช่ไหม
ใช่ หน้าปัดก็เป็นของ
ผม
Ralliart ครับ บอกความเร็วถึง 300
โอ้
ซึ่งของเดิมเนี่ยบอกอยู่ประมาณ
อ๋อ
260
ครับ
ครับ ถ้าเป็นตัว
โอ้
Evo 7 เนี่ยบอกถึงแค่ 180 เองนะครับ
อ
อ่า
ครับ
ืม
โอ้แล้วก็เรียกว่าพยายามที่จะเก็บทุกอย่างให้เป็น Ralliart
ใช่ครับ
อืม
นะ แล้วของพวกนี้จริงๆตอนนี้หายากไหมฮะ
ครบแล้วนะ
โอ้โหเมื่อก่อนหาไม่ยากเท่าไหร่แต่เดี๋ยวนี้ซื้อกันแบบโอ้โหแพงมากซื้อไม่ลง
อืมก็คือ
ซื้อไม่ลงครับ
คนที่มีก็ต้องอัพราคาแหละเพราะว่ามันเป็นของ
มีต้องเก็บไว้
เป็นของที่หลายๆคนตามหาคราวนี้มันอยู่ที่ความพอใจระหว่างผู้ซื้อผู้ขายละใช่ไหมฮะ
อืม
โอ้
สุดยอดสุดยอดโอ้โหภายในก็เรียกว่าอันนี้ยังเป็นแบบ
สวยนะ
daily use อยู่
เป็น daily use ครับใช้
อ่า อืม
อืม
งานได้ คือผมขับไปต่างจังหวัด ผมไปมาหลายที่แล้ว ใช้งานทุกวัน
อ่า
เมื่อก่อนใช้งานทุกวันด้วย
ได้ข่าววันนี้ขับไกลไปถึงมาเลยใช่ไหมคันนี้
ไปเมื่อ 2 ปีที่แล้วครับ
โอ้
ข้ามไปมาเลแล้วก็กลับมางาน Evo Day ที่สุราษฎร์นะครับ
ก็แสดงว่าเครื่องยนต์ก็เดิมไม่ได้ทำอะไรมากมาย
เครื่องยนต์เดิมเลยครับ มีเป็นอัปเกรด bolt-on นิดหน่อย พวก
อ่า
อินเตอร์ท่ออินเตอร์ท่อไอเสียอะไรแค่นี้ครับ
ครับ
ขอ
อืม
ง่ายๆกรองอากาศ
งั้น
ครับ แล้วก็
มานะ
remap
ครับ
แค่นี้พอครับ
ขอดูห้องเครื่องหน่อยได้ไหมพี่
อ่
ได้เลยครับ
เอิญ
า
ดูนะครับ
เพราะว่าถ้าขับ
เพราะว่า
ไปได้ทุกที่ขนาดนี้นี่แสดงว่า ไม่ได้โมอะไรมากมาย
เน้นสมบูรณ์ไม่เน้นแรงเท่าไหร่ครับ
นะ
เนี่ยพูดอย่างนี้ทุกคน เครื่องยนต์ผมเน้นเดิมผมเน้นใช้งานเปิดมานี่
<laughs> อืม
เนี่ยไง นี่เน้นใช้งานของเขา
อ๋อเป็นโช้คแล้ว
โอ้โห เครื่องถามพี่เอิญหน่อยเครื่องตัวนี้เป็นเครื่องของ MR ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
มันต่างจากเครื่อง Evo ปกติยังไงครับพี่
คือจริงๆ พวกลูกสูบอะไรพวกนี้ก็เป็นฟอร์สนะครับ
อื
แล้วก็ camshaft อะไรพวกนี้
ม
ครับ
ก็มีลิฟท์ที่สูงกว่า ก็คือมันปรับจูนปรับแต่งมาจากโรงงานแล้ว
ซิ่งจากโรงงานมาแล้ว
ใช่ครับ แล้วก็ตัวเทอร์โบเองเดิมๆเนี่ยก็ไซส์จะใหญ่กว่าเทอร์โบ
ครับ
Evo 8 ธรรมดา
อืม
ครับ แถมใบเป็นแมกนีเซียมด้วยครับ
อืม
อย่างเงี้ยพี่จิมมี่
ครับ
เดิมของเขาเนี่ยอย่างเงี้ย
<laughs> แหมเขา
ผมไม่เคยเชื่อใครอีกเลยที่เขาบอกว่า
ขึ้นมาอย่างนี้แล้ว
ใช่ไหม <laughs> โอ้
เออ
มีเขา wastegate แยก
อ่า
แล้วก็ ท่อกรองอากาศ Monster ครับ แล้วก็ท่ออินเตอร์
โอ้โห
Ralliart
มันอลังการ
ครับ
รถเดิมเดิมๆแต่ดู wastegate ลูกเบลเลอร์เลย
ใช่ไหมดูขนาดท่ออินเตอร์เนี่ย แดงเถือกมาเลยให้รู้ว่านี่
<laughs>
Ralliart นะเว้ยไม่ใช่ของเดิมนะ
อ่า ค้ำโช้ค3จุดของเกดดี้อ่ะโอ้ย
ของเกดดี้ครับ ใช่ครับ
หรอ
ผมไม่อย่างที่ผมบอกผมไม่ค่อยสันทัดเรื่องของ EVO
อ่า
เพราะฉะนั้นก็ทุกอย่างมันคือใหม่สำหรับผมอะ
อ่า
ในการที่ได้เห็นนะได้สัมผัส
คือแบบ Ralliart ทุกจุดคือนี่ถ้าลูกสูบตีและหัวนูน
อ่า
Ralliart ได้ก็ทำใส่ไปแล้ว
ก็คงจะมีแหละ
<laughs> โอ้โหครบทุกจุด
<laughs> ที่เห็นอยู่เนี่ยคือเราเห็นอยู่แล้วว่ามันครบเครื่องมันสวยแต่ว่ามันสามารถที่จะแต่งอะไรเพิ่มเติมได้อีกไหมฮะ
อืม อืม
โอ้จริงๆ Evo ทำกันแรงๆระดับแบบ500-600 ม้านี่เยอะแยะนะครับ
อื
ครับ
สบายๆ
ม
แต่อันนั้นก็คือเราต้องทำไส้ในทำอะไรเยอะครับ
อ่า
อืม
ผมต้องการเดิมๆดีกว่า เพราะ
อ่า
ผมคิดว่าเดิมๆจากโรงงานที่เขา มีคำว่า Mitsubishi Racing เนี่ย ผมว่ามัน
อ่า
perfect แล้ว
อ๋อโอเค
อ่า
มันไม่จำเป็นต้องใช่ครับ
เขาคิดมาแล้ว เขาคิดมาแล้วเรา
คันนี้ boost อยู่ประมาณบาร์9นะครับ
อ่า
เดิมๆไม่ได้ทำอะไร
อ่ากี่มานะที่
400 ม้าพื้นครับ
โอ้ยอย่างนี้ก็สนุกแล้ว
อุ้ยเดิมๆ400 ม้า
นะฮะแล้วเรื่องของความสวยงาม
ครับ
เรามีมันมีอะไรที่มัน
จะขยับอะไรอีกไหมเอางี้ดีกว่าอ่า
จะขยับอะไรไหม
โอ้ก็คิดว่าไม่พอแค่นี้ก่อนดีกว่าครับ
อ่า
<laughs> ไม่มีแล้ว
เห็นแล้ว เหมือนผมมารู้ว่าไฟมันมีไฟหน้า
อ๋อมีไฟหน้าครับ มีไฟหน้าตัวแรลลี่ แต่ว่าคือยังหาโอกาสใส่ไม่ได้
โอ้แต่มีแล้ว
มีแล้วครับ
อ่าให้
อืม
ใช่ครับ
แหมนึกว่าแบบอยากได้กำลังหาอยู่มีแล้ว
มีเรียบร้อยแล้ว
มีแล้วครับ
แต่ว่ายังไม่ใส่
แต่ยังไม่ได้ใส่ครับ
อ่าแล้ว
เอาไปนว่าเดี๋ยวเบื่อเมื่อไหร่ค่อยเปลี่ยน
ใช่ครับ
แล้วมีอะไรอีกที่มันเป็นของแต่งที่เรามีแต่ว่าเรายังไม่ได้ใส่
อ่า
เออจริงๆก็มี Oil cooler ของ g e d d y มีค้ำแก้ม J Speed
อืมโอเค
ครับมีจุกจิกจุกจิกครับอีกประมาณ
ครับครับ
ครับผม
4-5 รายการอะไรเงี้ยครับ
อ่าโอเค
เดี๋ยวถ้าไว้อัปเดตอะไรยังไงอีกทีนึงเนี่ยเดี๋ยวจะเอามาให้ชม
อ่าโอเคได้
คือตอนแรกคิดว่าสุดแล้วยังไปได้อีกนะ
ยังไปได้อีก <laughs> ยังไปได้อีกยังไม่ได้ที่สุด
อืม
นะฮะแต่ว่าคันนี้นะผมชอบกันชนหน้ามากมันดูเรียบ
อืม
มันดูเรียบดีอะแล้วก็
ใช่ครับ
ไม่ได้เยอะแยะอะไรแต่ว่ามันดูสวยลงตัว
ลงตัวคลีน
อ่า
คือถ้าไอตัวกันชนหน้านี้ถ้าเราไปลอง search หาดูนะครับ WRC 05เนี่ยเราจะเห็นอยู่ใน
ครับ
body Mitsubishi Lancer ที่เขาวิ่งแรลลี่เลยจริงๆ
อ๋อโอ
อ่า
เขาเรียกว่า
เค
Lancer WRC 05นะครับ
อ๋อมันมีชื่อของมันอ่าอ่า
ไม่ใช่ Evo นะครับเป็น Lancer แต่เป็นกันชนหน้าตัวนี้เลยครับ
อ๋อโอเค
มาเป็นตัวถัง
ใช่
โอเค
พิเศษแล้ว
ใช่ครับ
เออมีโค้ดของมันเป็นรหัสของมันเลย
อ่า
ใช่ครับ
นะอืมโอ้แต่ว่า
สวยแน่นอน
มันเป็นรถที่เหมือนเป็นรถแรลลี่ ที่สวยมากแต่ว่าก็สามารถใช้งานได้ครับขึ้นเหนือล่องใต้มาหมดแล้ว โอ้โหอันนี้ก็เขาเรียกว่าณปัจจุบันนะ
ใช่ครับ
รถก็ควรจะเป็นประมาณนี้
อืม
ไม่ใช่ว่าทำแล้วจอด ใช้งานไม่ได้ต้องใช้ได้จริง
ต้องใช้จริงครับต้องใช้จริง
อันนี้พลาดพิงผมหรือเปล่า
ไม่ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่พลาดพิงนะ ผมไม่ได้ตั้งใจเจาะนะผมแค่รอจังหวะ ในการโอนเงินแค่นั้นเอง
<laughs>
<laughs>
เออ
ส่วนใครอยากจะขับรถแบบนี้จริงๆไปลองขับได้ในเกมนะครับมันมีอยู่
อ๋อ
อ๋อโอเค
โอเคให้ไปลองแหมนึกว่าจะแบบมาลองขับที่ผมได้นะครับไม่ครับไปลองขับใน
อ๋อนึก เออ มาลองขับได้
ลองขับในเก
เกม
<laughs>
มมันมีแต่งแบบนี้ไง
เออ เออแล้วกูไม่ได้เพิ่งขับหรอก
อ่า อย่าเลยถ้าเป็นอะไรขึ้นมาเดี๋ยวไม่ไหวจะชดใช้
อืม
นะโอ้แต่กรองอากาศสวยกรองดักลมนี้
อลังการนะโอ้โหแต่คือเย็นเย็นเจี๊ยบแน่นอน
อ่า ครับ
เย็นเจี๊ยบครับ
อืม
สุดยอดก็โอ้โหถือว่าเป็นรถอีกคันหนึ่งที่ ครบเครื่อง มีผมใช้คำนี้นะมีทุกอย่างที่ อีโวควรมี
ครับ อืมใช่ใช่ใช่
นะ สุดยอดจริงๆวันนี้จริงๆอย่างที่บอกว่าถ้าใครที่ ต้องบอกว่าใครที่รู้จักพี่เอิญเนี่ยไม่ได้มีแค่นี้ใช่ไหมรถ
ก็มียังมีแดม LFT 86อีก
คันนั้นเด็ดคันนั้นเด็ด
อ่า
ครับ
ไว้มีโอกาสเดี๋ยวเรามา
แล้วก็ มีอีก 2-3 คันครับ
อ่า
บอกเลยว่ารถที่นี่สุดทุกคัน
คือไม่ได้เก็บเดิม
นี่ถามว่า ครับผม
ทุกคันแต่งหมด
แต่งหมด
แต่ว่า
มีสไตล์
เท่าที่ผมเห็นน่ะแนวทางการแต่งก็ไม่เหมือนใคร
อ่า ยืมมาพูดนะออฟมาเลยมันคือ my style นี
อ่า my style
่
เพราะว่าของแต่ละอย่างคืออย่างที่บอกว่า
สุดยอดจริง
ไม่ได้ถามว่าเท่าไหร่แต่ถามว่ามีของหรือเปล่า
ๆนี่ อยากจะพูดอย่างนั้นบ้างจังแต่เงินในบัญชี
<laughs> เออ
บอกเลยว่า ไอ้เครื่องหมายคอมมายังไม่มีเลยตอนเนี้ย
อ่า <laughs> อ่า
เอางี้ดีกว่าสรุปส่งท้ายกันหน่อยพี่เอิญ
ครับ
ถ้าเกิดว่าอยากจะพูดคุยพี่เอิญเนี่ยจริงๆพี่เอิญรับทำรถด้วยถูกไหม
ก็รับทำรถทุกยี่ห้อครับรับ restore รถยนต์ จนรวมไปถึง service maintenance รถยนต์รับทำทุกอย่างครับก็เชิญมาคุยกันที่ร้านได้ครับ
อืม
อืม
ฮะ
อืมเปิดวาร์ปหน่อยพี่เปิดวาร์ปที่ร้านหน่อย
ร้านผมก็ ST Auto Accessory นะครับก็เปิดมาประมาณต้องมีเกือบ40
ครับผม
ปีได้นะครับ
โอ้
อื
ตั้งแต่รุ่นคุณพ่อ
คือเท่าที่ผมดูจากด้านหน้าร้านก็คือร้านล้อร้านยาง
ครับ ใช่ครับ
แต่ว่าเอาจริงแล้วด้านหลังเข้าไปดูเนี่ยโอ้โหคือรับทำทุกอย่างจริงๆ
อืม
ครับ
จะเครื่องจะช่วงล่างจะอะไรก็ตาม
เราเรียกว่าเปิดร้านยางบังหน้า
ก็ มาปรึกษากันได้
ปรึกษากันได้
เปิดร้านยางบังหน้าของแท้คือเข้ามาเนี่ยยางเป็นแค่ส่วนประกอบ
ใช่
ที่เหลือทำทั้งคัน
แล้วไม่เรียกได้ว่าด้านในร้านเนี่ยมันก็ไม่ได้มีแค่ล้อแค่ยางนะ
อืม อืม
ของแต่งอีกเพียบ แล้วของแต่ง แบบที่เก็บไว้แบบยุค90อะไรพวกนี้ก็มีหมด
มีครับ
ผมพูดมากไปปะเนี่ย
ไม่ครับไม่ครับไม่ครับ
<laughs> เอาว่ามาลองมาแวะมาดูดีกว่า
ครับผมใช่
ลองแวะมาคุยกันได้ครับยังไง
ใช่ นะ
ทำได้หมดทุกรุ่นทุกยี่ห้อ
ครับถูกต้อง
แต่ไม่อยากจะบอกว่ารถผมก็วางเครื่องที่นี่นะครับ
นี่เป็นไงต้อนนี้กี่ม้า
โอ
สองตัวพี่เมื่อวานเมื่อเช้าหักแบ่งไปขาหนึ่งละ
<laughs>
โถไปถามอะไรเนี่ย
เออ
โยนมาแต่ละอย่าง
<laughs>
มาวันนี้ก็พอของพอยังไงก็ขอบคุณพี่เอิญ
ครับผม
ครับ
มากๆแล้วเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเรามาเจาะลึกรถของพี่เอิญคันอื่นอีก
โอ้เยอะแยะมากมายใช่
ผมบอกเลยว่าเด็ดทุกคัน ผมกล้าพูดด้วยเลยว่าหนึ่งเดียวในเมืองไทย หรือเปล่าถ้า มีก็
One off one off
one off one off
<laughs> one off ของคุณเอิญนะ
one of one one of one คือหมายถึงว่าก็กูเห็นอยู่คันเดียวอ่ะอาจจะมีคนอื่นอาจจะมีแหละก็กูยังไม่เห็นอ่ะกูก็เลยเรียกว่าเนี่ย
<laughs> อ่า
one off
ถูกต้องถูกต้อง
รู้เรื่องแต่เราวันนี้ก็ขอบคุณพี่เอิญมากขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณครับ
มากครับ
โอเคก็วันนี้ สนุกกันประมาณนี้ก่อน
ก็อย่างที่บอกอ่ะผมไม่รู้เรื่องมิตซูเลย
อืม
ผมเคยเป็นเจ้าของมิตซูแอสติ
อืม
คันหนึ่ง
ครับ
ซื้อมาแล้วขายไปยังไม่เคยได้ขับเลย
เอ้าแล้วซื้อมาทำไม
ก็ซื้อมันได้กำไรก็ขายเลยมีคนซื้อต่อแค่นั้นเองแต่ว่าในเรื่องของ
อ๋อ
EVO เนี่ยไม่รู้เรื่องเลยเพราะวันนี้ก็โอเคได้มาเรียนรู้กับรถคุณเอิญนะวันนี้ก็
อ่า อืม
มันเป็นอะไรที่อย่างที่บอกว่า มีตังค์ณตอนนี้นะ
อืม
ซื้อรถได้นะแต่ว่าถ้าของแต่งอะไรบางอย่างพัง
อืม จะเอา
ไม่ไหวอะซื้อเพราะว่าราคามันค่อนข้างที่จะ
สุดยอดจริงๆสำหรับผมก็อย่างที่บอกพี่ไม่เคยมีมิตซูบิชิอาติใช่ไหม
ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ อ่า
ผมเคยมีมิตซูอยู่หนึ่
อะไร
งเครื่อง
อะไร
ตู้เย็น
โอ้โห
ส่วนในวันนี้ฝากติดตาม
โอเค
BoxZa Racing ด้วยนะครับผมทุกช่องทางเลยตรงนี้สวัสดีครับ
ไป
ไปแล้วครับอะไร
ครับผม
สวัสดีครับ
ก็ไม่รู้วันนี้ ดมกาว <laughs> โคตรกาวเลย
มิตซูบิชิตู้เย็น โอ้จะสู้ซิงเกอร์กูได้ไหม
Dirty, dirty. No, I'm clean, how I'm coming, I can't show no mercy. Know what I mean, know what I need, know I got this for certain. Might do tints and curtains.